ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยม ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดพระเกจิแห่งเมืองชัยนาท พระอาจารย์ทางพุทธคมรูปแรกของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วัตถุมงคลของท่าน ล้วนเป็นที่เคารพศรัทธาและเป็นที่นิยมของนักสะสมทั้งสิ้น ซึ่งในวันนี้เราได้รวบรวมมานำเสนอให้ได้รับชมกัน ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ เหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรกวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรกถือได้ว่าเป็นสุดยอดเหรียญเหรียญหนึ่งในชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิอาจารย์ซึ่งสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีค่านิยมสูงสุดด้วยพุทธลักษณะอันงดงามและยังเป็นเหรียญเพียงรุ่นเดียวที่มีรูปเหมือนของหลวงปู่ศุข ลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ค่อนไปทางกลมห่วงเชื่อม ด้านข้างเป็นข้างกระบอก พิมพ์ด้านหน้ามีเพียงพิมพ์เดียว ขอบเหรียญโดยรอบยกเป็นเส้นลวดนูนสองชั้น ตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงปู่ศุขนั่งเต็มองค์แบบสะดุ้งกลับคลองผ้ารัดประคตอยู่เหนืออาสนะลายผ้า ด้านข้างของรูปเหมือนทั้งสองข้างมีอักขระขอมตัวอุขึ้นอุลงขอบเหรียญมีภาษาไทยล้อมรอบระบุสมณศักดิ์พระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่า และด้านล่างเหรียญระบุปีพศ สองสี่หกหก ส่วนพิมพ์ด้านหลังโดยรอบจะยกเป็นเส้นลวดนูนสามเส้นระหว่างช่องว่างประดับด้วยเม็ดไข่ปลาลักษณะเป็นตุ่มนูนตรงกลางเป็นยันสามซึ่งหมายถึงพระไตรสรณคมล้อมยันด้วยหัวใจธาตุคือนะมะอะอุและหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ อักขระด้านล่างเป็นพระคาถาอำนวยพรคืออายุวันโนสุขังพลัง ในด้านพุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้ถือได้ว่าครอบจักรวาลโดยเฉพาะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีสำหรับสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญรุ่นนี้นั้นถ้าอยู่ในสภาพที่มีความสวยเดิมก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านเลยทีเดียว องค์ต่อมาเป็นพระเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์ตัดชิดเนื้อโลหะผสมทองเหลือง พระเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขมีลักษณะพิมพ์ทรง เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมหล่อโบราณ ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธ ประทับนั่งขัดสมาธิราบบนฐานบัวสองชั้น ที่เศียรพระพุทธมีวงรัศมี ขอบข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้ว และมีรอยจานอักขระยันต์พุทธม้วนโลก ซึ่งเป็นลายมือของหลวงปู่ศุขอยู่ที่ด้านหลัง สำหรับพุทธคุณของพระหลวงปู่ศุขนั้น จะโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี สนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระรุ่นนี้ ถ้าอยู่ในสภาพที่สวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป องค์ต่อมาคือเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่ศุข ออกวัดคลองขลอมจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งพระรุ่นนี้วัดคลองขลอมได้นำมาให้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกให้ โดยใช้ช่างและพระพิมพ์ต้นแบบตามตำรับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คนเก่าแก่พื้นที่ยืนยันตรงกันอย่างแน่นอนว่าหลวงปู่ศุขท่านได้ปลุกเสกให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เหรียญหล่อประภามณฑลจัดสร้างขึ้นเพื่อนำมาแจกให้กับประชาชนที่ได้ร่วมกันทำบุญนำเงินมาสมทบทุนสร้างพระอุโบสถวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรี โดยพระพิมพ์นี้ตามประวัติว่าไว้ว่าหลวงพ่ออุ่มเจ้าอาวาสวัดคลองขอมในตอนนั้นซึ่งท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ศุขเป็นเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานที่มีอาคมแก่กล้าท่านหนึ่งหลวงพ่ออุ่มได้ประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปบูชาขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเนื้อโลหะผสมศิลปะเชียงแสนซึ่งปัจจุบันถ้าใครได้ไปวัดคลองขอมจะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่นั่น ในครั้งนั้นท่านได้นำโลหะที่เหลือจากการหล่อพระบูชานี้มาเทหล่อเป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์ต่างๆโดยที่พบบ่อยก็จะมีพิมพ์ทรงครุฑและพิมพ์บัวเล็บช้างข้างอุ ซึ่งสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระรุ่นนี้ถ้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เดิมก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป องค์ต่อมาเป็นพระเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าสร้างให้กับวัดส้มเสี้ยว พระเหรียญหล่อนี้หลวงปู่ศุขได้สร้างและปลุกเสกให้กับวัดส้มเสี้ยวเพื่อแจกให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาบริจาคทุนทรัพย์บูรณะเสนาสนะของวัดส้มเสี้ยว ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อน้อยเป็นเจ้าอาวาสและได้มีความสนิทสนมกับหลวงปู่ศุขท่านจึงได้สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้หลวงพ่อน้อยนำไปแจกที่วัดส้มเสี้ยว พระพิมพ์นี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่วด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิราบบนฐานสองชั้นที่เศียรพระพุทธมีวงรัศมี ขอบข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังเหรียญเป็นแอ่งตกท้องช้าง มีรอยยุบรอยย่นเป็นแบบลายผ้า และมีรอยจานอักขระยันต์เป็นลายมือของหลวงปู่ศุข พระหลวงปู่ศุขนั้นให้พุทธคุณทั้งทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ซึ่งสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระรุ่นนี้ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป และมาปิดท้ายกันกับพระเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์ฐานบัวบาน เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ฐานบัวบาน จะมีลักษณะพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมหล่อโบราณแบบหยอดพิมพ์ ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิราบบนฐานบัวสองชั้น ที่เศียรพระพุทธมีวงรัศมี ด้านหลังเหรียญเป็นแอ่งตกท้องช้าง มีรอยย่นจากการหยอดพิมพ์ พระหลวงปู่ศุขจะให้พุทธคุณโดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยมเป็นเลิศ ซึ่งสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระรุ่นนี้ ถ้าว่ากันที่สภาพสวยๆ ต้องเริ่มต้นที่หลักแสนเป็นต้นไปเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระเครื่อง วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดพระเกจิแห่งเมืองชัยนาท ที่เราได้หยิบยกนำมาเสนอให้ได้รับชมกัน หากท่านใดที่มีพระเครื่องแบบนี้ แล้วอยากที่จะให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปพระของท่าน พร้อมกับเบอร์โทรติดต่อกลับมาได้ที่ Line at sign โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วย แล้วติดตามกันต่อในครั้งหน้า ว่าจะมีเรื่องราวของพระเครื่อง และวัตถุมงคลรุ่นไหนมาให้รับชมกัน ต้องคอยติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาทกับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระและก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด